เธอเป็นนางฟ้าในหมู่สกอย
เสื้อเม็ดเหรอไม่ได้ดูเลยครับแต่เสื้อเอสีแดงอะสวยมาก คือเป็นแบบว่าสีแบบว่าพอมองเห็นแล้วสวยอะ
ไม่ครับ
เอาละฮะ
ครับ
พาคนมาเจอฮะ
ครับผม
ไปไหนครับ
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนผมครับ
เอาไปด้วยกันไปเร็วขึ้นรถนู่นเลยแล้วเขาขับตาม
นะครับ
บ้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เก็บรถตรงไหนฮะ
เก็บรถนู่นเลยครับตรงข้างในเลยครับ
ข้างในอ๋อโอเคครับผมครับ
ครับผม
สวัสดี
อ๋อบัตรดำหมด อื้อหือ ให้เขาอยู่กับบ้านเขาบ้าง เออตึงจัด
แล้วมีล่ะคะป๊า
มีเหรอมีเขาลาไปต่างจังหวัดครับลูก
อ๋อ
มีไม่อยู่
โอเคค่ะ
เออและเคยไปเกาะซอมบี้ยังครับปะ
ยังเลยครับยังไม่ได้ไปเลย
อื้อหือผมบอกให้ว่าโหดมาก
เห็นเขาบอกว่าซอมบี้มันต่อยสามทีอะ
อืม มันถ้าสมมติเราไปเน้นเน้นเล่นนะผมว่าสนุกครับเน้นเล่นคือเน้นไม่เก็บของแบบว่าเน้นเล่นแล้วก็เก็บของมาปั๊มเลือดปั๊มเลือดเรื่อยๆอ่ะ สนุก
อืม
แต่ถ้าไปทำของผมว่าต้องยกแก๊งไปทีหนึ่งแล้วก็ทำทีหนึ่งแล้วขนกลับมาให้มันคุ้มๆแล้วก็พักก่อนอะไรเงี้ย ประมาณนี้มากกว่า เพราะอาหารตอนนี้มันสี่ร้อยนะราคามันแพง
ใช่แพงมากช่วงนี้ ช่วงนี้ของแพงมากเลย
ใช่ครับแล้วเออป้ามีอาหารยังครับเดี๋ยวผมมาเออ
ยังไม่มีเลยครับ
อยากก็อยู่กับป้าไปก่อนนะ
โลก
เดี๋ยวป้า
หืม
อยู่ไหมนะอ๋อเปิด
ไม่น่าจะเปิดกาชาอยู่นะ
ครับ
นี่เรียกอะไรครับ ไม่เห็นนะ
หกสามหนึ่งมั้งป๊า
อ่ะนี่ครับ แล้วก็สมมติถ้าเปิดของขายเสร็จแล้วว่าเอาไปขายกับป้าก่อนก็ได้แล้วค่อยเอาเงินมาแบ่งเขาโอเคไหม
ครับ
ครับ
ครับ มีอะไรโทรมาครับ
ครับ
ทั้งคู่เลยโอเคครับ
โอเคครับ
ดูชุดหน่อยวะดูชุด สวยจริงยอมรับเลย ชู เอส ดับเบิลยู เอฟ ดับเบิลยู เหรอ
ใครเขาปลาอะไรชัดมาก มันควักอาวุธไม่เห็นใช่เปล่า
มันไม่ค่อยมีคนควักหรอกเพื่อนเวลาใส่ไอ้มือเนี่ย โอ้โห
เนี่ยมันโคตรสวยเลย
สวยว่ะ
คือแบบโลโก้แบบไม่มีอะไรนะแต่แบบ ดูมีอะไรอ่ะ
เพียงอะไรแบบอยู่
แม่ไม่มีมงกุฎตรงเอ็นด้วย
เฮียรวยนะ
แก๊งใครวะ
นะ ดูแบบว่าจะโอ้โหดูสวยอะสวยแบบว่าสวยอะ อ๋อก็ลำโปนมเดี๋ยวค่อยมาขายทีเดียวเลย ซ้ำไม่ทีครับ
ครับ สองสามสองครับผม
เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปขายนมก่อนนมใส่กะหล่ำ
ผมครับรอสักครู่ครับ
เอ้ยโอเคครับ นมเสร็จกะหล่ำ นมเสร็จกะหล่ำแล้วก็ น่าจะเป็นปูแล้วก็หอย
เรียบร้อยแล้วครับ
เอาครับ วันนี้ที่เราขายยาลำบากอ่ะ เพราะมันนั่นเว้ยเพราะผมว่า เพราะผมว่านั่นอย่างแรกเลยวันนี้ก็คือวันหยุดตำรวจเยอะ ตำรวจแม่งเยอะสัสๆหนูว่าตอนที่ไล่เคสเราไอ้ตอนจุดสิบจะได้ปะ แล้วที่บอกว่าไล่ของเฮียหลงอีกห้าคันน่ะ คือแม่งเหลือมากเลยนะแม่งสิบห้าบวกอะนะ มาครับพี่แบงค์มา สายหน่อย อ่า เออลองจัดกระหล่ำ กระหล่ำแล้วก็โป เออตอนตอนนี้แม่งเราโดนไล่เจ็ดเจ็ดแปดคันดูปกติแล้วนะ
เหรอ
มันไล่มึงอยู่เนี่ย
เจ็บเรียกอะไรเพื่อนเดี๋ยวกูให้มันไล่กูอยู่แล้ว ไม่ใครมีน้ำมันอ่ะเติมให้หน่อยดิวินเติมในรถหน่อยเดี๋ยวรอแป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึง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 
สี่หกศูนย์สี่หกศูนย์
อ่ะพี่นายนี่จะขายแล้วพี่
ไอ้ขายเลยขายเลยขายเลยพี่
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวครับ
พี่โทนี่สวัสดีครับพี่ชาย
มาขายกระหล่ำ
สวัสดีครับพี่นายนี่
มึงมาเลยอีก
พี่มาขายกระหล่ำ
เอ้ยมาแล้ว
เติมน้ำมันให้หน่อยเติมน้ำมันให้หน่อยเดี๋ยวเติมน้ำมันให้หน่อยเจมเรียกอะไรเจม
มาเรียว
สี่หกศูนย์
สี่สี่ศูนย์เจ็ดอยากมันด้วย ไม่กล่องปะ
โอ้ไอ้เกาลัดทำพูด
เอ้ย
สี่หกศูนย์เหรอ
ตัวนี้มึงจะขายเปล่า
สี่
สี่อะไร
ขายเลยเอ้ยให้ตู้ขายเลย
ศูนย์เจ็ดอยากมันด้วย
ขายกันเลยขายกันเลยขายเลย
เรียกอะไรนะ
อันนี้แวะมาขายกระหล่ำเลยแวะมาดูจุดเลย
เรียกอะไรเจมเรียกอะไร
เลยมาช่วย
สี่หกศูนย์
ขายเลย
ตะกี้ไม่กูไข่
อ้าว
สี่ศูนย์เจ็ดเอาน่าจะ
กูงงว่ะ
หกศูนย์เก้า
กีบให้กูนะไม่ต้องกีบนะกีบกีบหลอกกีบหลอกสามที่สองสามที่สอง
โอ้ หกศูนย์เก้า
เขามาแล้ว
เดี๋ยวให้คุยไม่ไม่
ก็ได้เลย
สี่ศูนย์เจ็ดครับ
กีบมา
เออ
โทนี่
ไม่กิน
มีกล่องปะ
โทนี่เอาโทนี่เลยสีขาว
ยังไม่กินจดไว้ก่อนเลย แม่สีขาวสาวติดตึม ถ้ามาคันเดียวรอดนะอ่าเดี๋ยวหลุดเลยนะ โอ๊ย
ได้
มาทำอะไรอ่ะ
อ๋อผมเอาของให้พี่บิลลี่งัดร้านให้พี่บิลลี่
อ๋อ
แอร์โฮเหรอ ใครอะโฮเหรอ
ซิกครับซิก
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ซิกอะเลขหกครับ
อ๋อซิก
ซิก ใช่
อ๋ออะไรให้บิลลี่เหรอ
ใช่ครับผม
โอเคครับ